สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by หนูไอค่ะ คลิปนี้นะคะ รถ 2 คันที่จอดอยู่ด้านข้างของน้องไอวันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมของ Ford เราอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นรุ่นของ 4 ประตู XL Plus แล้วก็ 4 ประตู XLT นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นของ 4 ประตูอยู่นะคะ อยากให้ดูคลิปนี้มากๆเลยค่ะ ว่า 2 รุ่นนี้นะคะ ราคาต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเราจะซื้อรุ่นไหนดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องไอจะพาไปชมรอบๆคันรถกันเลยนะคะ ว่าออปชันในแต่ละรุ่นนะมีตรงไหนที่เหมือนกันมีตรงไหนที่ต่างกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคันด้านนี้ก่อน คันนี้จะเป็นรุ่นของ XL Plus นะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ 792,000 บาท ด้านหน้าของเขารุ่นของ XL Plus เนี่ยเขาจะมาเป็นกระจังหน้าแบบนี้สีดำนะ ส่วนของตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ตัวลักษณะของตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะมาแบบรูปทรงนี้เลย รุ่นนี้ก็จะได้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าออโต้เหมือนกัน ส่วนกันชนด้านล่างนะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถให้ ไฟตัดหมอกรุ่นของ XL Plus ไม่มีติดตั้งมาให้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ แต่ในรุ่นของเดิมๆมาจากโรงงานรุ่นนี้เขาจะไม่มีติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ สำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตะขอลากจูงหรือว่าห่วงลากจูงนั่นเองค่ะ Ford ก็ให้มา 1 จุดนะคะในรุ่นนี้ ในรุ่นของ XL Plus นะคะ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ รุ่นนี้ก็จัดใส่มาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้กันต่อ XLT กันนะคะ XLT ราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ 889,000 บาทนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้น้องไอลืมบอกไปเลย ทั้ง 2 รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเหมือนกันนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ 405 นิวตันเมตร ซึ่ง 2 รุ่นนี้ให้มาเป็นเครื่องยนต์เท่ากัน แรงม้าแรงบิดเท่ากันนะคะ แต่ว่าส่วนกระจังหน้า ในส่วนของตัวด้านหน้าของรุ่น XLT เนี่ยของเขาจะดูหรูขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงกระจังหน้า ส่วนไฟหน้าคันนี้จะเป็น LED Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้เหมือนกัน ตัวไฟตัว C ของเขาเนี่ย Daylight จะเป็น LED ด้วยนะ ซึ่ง XL Plus เมื่อกี้ที่เราดูก็คือจะไม่มีนะคะ กันชนหน้าทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่เลยมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ รุ่น XLT ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ตะขอลากจูงด้านล่างนะคะ รุ่นนี้ก็ให้มาเหมือนกัน สังเกตว่าตัวไฟตัดหมอกตรงขอบตรงนี้เขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ซึ่งตัว XLT เนี่ยเขาจะดูหรูนะ ดูแบบดูหรูขึ้น ดูสวยขึ้น แล้วก็ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD รุ่นนี้ก็จัดใส่มาให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะคะ น้องไอขอเป็นรุ่น XLT เลยละกัน ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อติดตั้งมาให้นะคะ ตัวคิ้วล้อเป็นแบบ 3 นิ้วเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ล้อ XLT ให้มาเป็นแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ ตัวยาง 25570 R17 นั่นเอง ส่วนแก้มด้านข้างเนาะ ตัวแก้มด้านข้างมีตัวหนังสืออะคริลิกแบบนี้ เขียนว่าเทอร์โบซึ่งก็เป็นรุ่นของ Single Turbo นั่นเอง ขอบด้านข้างของตัวแก้มนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัวสีโครเมียมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวกระจังหน้าเลย ส่วนกระจกมองข้างนะคะ รุ่น Next Gen ของเรามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนั่นเอง รุ่นของ XLT นะคะ กระจกมองข้างจะปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วนมือเปิดประตูทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ รุ่น XLT จะให้เป็น Smart Key มาให้นะ ส่วนรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวบันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ บันไดข้างเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวกันลื่นให้นะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลย เพราะว่าติดตั้งมาจากตัวโรงงานเลยนะคะ ของด้านท้ายตรงขอบกระบะ liner ค่ะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen เราเลย เพราะว่า Ford จะติดตั้งมาให้ทุกคันนะคะ มีจุดยึดเกาะสัมภาระให้ 6 จุดด้วยกันข้างละ 3 ส่วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวไฟท้ายให้เป็นแบบ multi-reflector แบบตัวข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะ ตัวไฟเบรกย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะ ก็อยู่ตรงมือเปิดฝาท้ายนั่นเองค่ะ รุ่นของ XLT มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ อยู่ด้านล่างของโลโก้นี้เอง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น XLT เลยนะคะ ตัวหนังสือ Ranger ด้านหลังเป็นตัวปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสืออะคริลิกบ่งบอกเป็นรุ่น XLT แล้วก็กันชนท้ายติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ตัวกันชนท้ายเนี่ยจะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ มีบันไดเหยียบด้านข้างประตูติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ในรุ่นของ XLT ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นของ XL Plus กันนะคะ ว่าด้านข้างของรุ่น XL Plus นะคะออปชันมันเป็นยังไงนะคะรุ่น XL Plus เขาจะมาเป็นคิ้วล้อสีดำด้านแบบนี้ให้มาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าส่วนของแม็กติดตั้งมาจากตัวโรงงานเนี่ยแม็กของรุ่น XL Plus เขาจะให้เป็นขนาด 16 นิ้วนะคะ ตัวยาง 25570 เป็น R16 ค่ะแก้มด้านข้างประตูจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงขอบตรงนี้เป็นสีดำนะ XLT เนี่ยตรงขอบด้านข้างเขาจะเป็นสีโครเมียม แต่ว่า XL Plus เนี่ยเขาจะเป็นสีดำหมดเลย ตัวหนังสือเทอร์โบค่ะ มีให้เหมือนกันเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ก็เป็นรุ่นของ Single Turbo นั่นเอง ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้จากโรงงานค่ะ รุ่นของ XL Plus กระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้า แต่ว่าพับมือนะคะ มือเปิดประตูเป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างเหมือนกัน รุ่นนี้ก็จะมีบันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยนะคะ ตัวบันไดข้างเป็นสีดำด้าน ส่วนด้านท้ายรถจะมีขอบ liner แบบนี้ติดตั้งมาให้เหมือนกัน เหมือนกันกับรุ่น XLT เลยนะคะ จุดยึดเกาะสัมภาระให้ก็ 6 จุดเหมือนกันข้างละ 3 นะคะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ ให้เป็นตัว multi-reflector ให้เหมือนกันค่ะ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้เหมือนกันในรุ่นของ XL Plus นะคะ ก็อยู่ตรงมือเปิดฝาท้ายนั่นเอง รุ่นของ XL Plus ไม่มีกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ไม่มีกันชนด้านท้ายนะคะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถ request แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ แต่ว่ารุ่นเดิมๆของเขารุ่นนี้จะไม่มีติดตั้งมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรุ่น XL Plus กันต่อเลยค่ะ ภายในรถของรุ่น XL Plus นะคะ แผงด้านข้างประตูเขาจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ปิดเปิดประตูของ Ford ก็ย้ายมาอยู่ตรงแผงด้านข้างประตูแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าพับมือ มีระบบ central lock มาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณคอนโซลในรุ่นของ XL Plus เขาจะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัดด้วยสีเทานะคะ ตรงขอบตรงนี้ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมกับระบบ Immobilizer ด้วยส่วนไฟหน้าค่ะ ก็จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะ ตรงนี้ก็ปรับความสว่างนะคะของหน้าจอ display ค่ะ ปรับได้ พวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวพวงมาลัยรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะปรับได้4ทิศทางนะคะ ขึ้นลงดึงเข้าดึงออกค่ะ หน้าจอด้านหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอ display ขนาด 8 นิ้วนะคะ จะเป็นดิจิตอลเลย ส่วนจอตรงกลางรุ่น XL Plus เขาให้มาเป็น 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ รองรับภาษาไทยด้วยนะ ภาษาอังกฤษก็มีให้เลือกค่ะคุณลูกค้า บริเวณคอนโซลเขาสังเกตว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นดำด้านตัดกับตัวสีเทา XL Plus เนี่ยแอร์จะไม่ใช่แอร์อัตโนมัตินะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น USB แล้วก็มี Type C ให้นะ ไม่มีชาร์จไร้สายนะรุ่นนี้ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 405 นิวตันเมตรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเบาะกันบ้าง ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะปรับได้4ทิศทางนะคะ เดินหน้าถอยหลังปรับเอนเบาะ เอนได้เนาะ ตัวนี้ปรับได้4ทิศทางค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ เบาะด้านหลังจะมีช่องต่อไฟให้ แต่ว่าตรงแถวหลังเนี่ยจะไม่มี แอร์ตอนหลังให้นะคะ รุ่นของ XL Plus เดี๋ยวเรามาดูรุ่น XLT นะคะ ตัวภายในของ XLT แผงด้านข้างประตูจะเป็นหนังสีดำนะคะละแบบกันกับตัว XL Plus นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีออกสีเทานะคะ ซึ่งตัว XL Plus เนี่ยเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เปิดประตูก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ คือแผงด้านข้างประตู กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าในรุ่นของ XLT นะคะ ระบบ Central Lock มีมาให้เหมือนกันโซนของรุ่น XLT เนี่ยเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยขอบช่องแอร์ตรงนี้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีเทา เทาตัวนี้จะสีเดียวกันกับตัวแผงด้านข้างประตูเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยรุ่น XLT จะเป็น Push Start แล้วนะ ระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้ค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ปรับความสว่างของหน้าจอ display ได้ ปรับสูงต่ำของไฟได้ค่ะ พวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็รุ่น XLT เนี่ยจะมี Cruise Control มาให้ด้วย ซึ่ง XL Plus จะไม่มีนะคะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางเหมือนกัน จอด้านหลังให้มาเหมือนกันนะคะ จะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะ XL Plus ก็เป็นดิจิตอล 8 นิ้วเหมือนกัน ส่วนจอตรงกลาง 10.1 นิ้วเหมือนกันนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายแล้วนะ แล้วก็มี Ford Pass Connect ค่ะ รองรับให้เหมือนกัน ดูบริเวณคอนโซลของรุ่น XLT นะคะ เขาจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยตัวสีเทาๆนะคะ เขาจะดูหรูกว่ารุ่นของ XL Plus XL Plus นี่เขาจะเน้นเป็นโทนสีดำนะ ส่วนแอร์รุ่นนี้จะให้เป็นแอร์อัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ด้านล่างมี USB Type C ให้แล้วก็ XLT มี ที่ชาร์จไร้สายให้ด้วย ก็นี่เลย รุ่น XL Plus เนี่ยจะไม่มีนะตรงเนี้ยอันนี้คือจะเป็นโหมดการขับขี่นะคะคุณลูกค้า โหมดการขับขี่รุ่น XLT ให้มา 4 โหมดนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเหมือนกันนะคะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวแรงบิด แล้วอีกจุดหนึ่งที่ต่างกับตัว XL Plus ตัวนี้เลย ตัว USB ที่กระจกมองหลังอะรุ่น XL Plus เขาจะไม่มีนะคะ จะมีแค่ในรุ่นของ XLT เท่านั้น แล้วก็รุ่น XLT เนี่ย ถุงลมเขาจะให้มา 6 จุดนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ เป็นสีดำ ลายเขาจะดูสวยกว่ารุ่นของ XL Plus นะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถอัปเกรดติดตั้งเป็นเบาะหนังได้นะคะ request บอกน้องไอได้เลย แล้วก็ตัวเบาะของรุ่น XLT เขาจะปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ XL Plus ได้ 4 ทิศทาง XLT มันจะปรับสูงต่ำได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึง ตัวด้านหลังรถนะของรุ่น XLT เขาจะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย รุ่น XL Plus จะไม่มีแอร์ตอนหลังนะ มี 12 โวลต์ให้ช่องต่อไฟ 12 โวลต์ด้านหลังมีให้ 1 จุดเหมือนกัน ชมรอบคันรถ 2 คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบละเอียดยิบเลย รุ่นของ XLT นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มตัวแพ็กเกจเทคโนโลยีการขับขี่ได้ในรุ่นของเกียร์ธรรมดาเนี่ยเขาจะเพิ่มตัวแพ็กเกจอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ ซึ่งรุ่นของ XL Plus เนี่ยจะเพิ่มไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องไอขึ้นไว้ให้นะคะว่า 40,000 อันนี้ได้อะไรบ้าง แต่ว่ารุ่นของ XL Plus เนี่ยเขาจะไม่สามารถเพิ่มได้นั่นเองค่ะ แล้วก็สี 2 รุ่นนี้ต่างกัน XLT เขาจะมีให้เลือกมากกว่านะคะ รุ่น XLT มีให้เลือก 5 สีด้วยกันค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทา แล้วก็สีน้ำเงิน ส่วน XL Plus จำง่ายมากเลย XL Plus จะไม่มีสีเทานะคะ มีแค่4สีเท่านั้น ขาว ดำ บรอนซ์เงิน แล้วก็น้ำเงิน ทุกสีราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ ซึ่ง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นของ 4 ประตูด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบแบบไหนเลยค่ะ ของ XL Plus เนี่ยก็จะเป็น 4 ประตูที่ราคาแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เหมาะกับคุณลูกค้าที่ต้องการรถครอบครัวรถ 4 ประตูราคาไม่สูงมากนะคะ ส่วนของ XLT เขาก็เป็นรุ่นของ 4 ประตูที่ออปชันค่อนข้างจะครบมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบสไตล์กันแบบไหนเลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ อยากได้โปรแบบไหนโทรสอบถามโปรโมชั่นได้ที่น้องไอเลย 0981152665 นะคะสำหรับคลิปนี้น้องไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ